สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้แพรมีเป็น Toyota Vios 1.5 มิตรปี 2019 มานำเสนอสำหรับเจ้าตัวนี้เลย รายละเอียดสวยๆ พร้อมๆเลย เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light ด้วยสปอตไลท์คู่หน้า กระจังหน้าดีไซน์สวยๆลู่ลมรับลมดีเลย สวยๆเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์ ตัวนี้เนี่ยจะรองรับน้ำมัน E85 ด้วยเป็นตัวเครื่อง VVTi นะ Dual VVTi ประหยัดเลยตัวนี้ รองรับน้ำมันตั้งแต่ E85 เป็นต้นไปนะ E20 91 95 ได้หมดเลย ดูในส่วนของห้องเครื่อง ตามซอกตามตะเข็บรอยซีลทุกอย่างนะ เดิมๆเลยหัวน็อตเนี่ยไม่เคยโดนขันเลย สวยๆฉนวนกันความร้อนพร้อม ซอกซ้ายขวาเหมือนกันเลย เดิมๆ ดูง่ายๆนะสำหรับรถ เดี๋ยวนี้แบบว่า ดีไซน์มาแบบมองด้วยตาเปล่าเห็นเลยว่ารถมีตำหนิมีอะไรไหม มาพร้อมกับตัวเครื่องสุดแสนจะประหยัดตัวนี้อย่างที่บอกไปเลย มามีเบรก ABS พร้อมนะ ตัวแบตเนี่ยเป็นแบตแห้ง คุณภาพเต็มแบตเต็ม 100% เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันครับสำหรับตัวนี้เนี่ย เป็นภายในดำสวยๆเลยดูเบาะ ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังแท้โรงงานนะ ดู สภาพเบาะดีๆเลยไม่ยุบไม่ช้ำ รถใช้งานน้อย ดีไซน์สวยเลยพวงมาลัยเป็น multifunction ตัวนี้เนี่ยเป็น แอร์แบ็กคู่นะครับ ดีไซน์ภายในก็จะมีเป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า กุญแจเป็น กุญแจรีโมท มีระบบกันลื่นให้ด้วย ดีไซน์ ประตู นี่สวยๆเลย สีมันจะออกประมาณ pink gold นะ เป็นระบบไฟฟ้าสี่บานเลยสวยๆ ตัดดำขึ้นมาก มาดูกันต่อในส่วนของ ตัวไมล์วิ่งอยู่ที่150,000นะครับคันนี้ จอเป็นจอโรงงานเลยนะ จอศูนย์ รองรับบลูทูธ USB ได้ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้นี่ตัวนี้ มีช่องชาร์จไฟ 120 โวลต์ 1 จุด สำหรับตัวนี้เนี่ยมีกล้องถอยมาพร้อมเลยนะ อันนี้เปิดฝาท้ายอยู่ก็จะเห็นมุมมองด้านบน สวยๆ ดีไซน์ดี เป็นสีแบบเหมือน two-tone นะ เพราะว่าฝ้าเพดานเนี่ยจะเป็นสีเทา ดูไม่รถแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะดูรถไม่เล็กอะ มาต่อกันที่ด้านหลัง สำหรับด้านหลัง ตัวเบาะเนี่ยแทบไม่มีคนนั่งเลยนะทุกคน สวยๆเลย ดูขอบยางดิ ดีๆ แบบว่าไม่มีเสียงลู่ลมเสียงลมเข้านะ แบบ ตามซอกตามตะเข็บเนี่ย ดูได้เลย แบบรอยซีลรอยตะเข็บทุกอย่าง มีที่วางแก้วมาให้พร้อมหนึ่งจุดตรงนี้ ดีไซน์แบบมุมมองจากด้านหลังผู้โดยสาร นั่งสบายนะแบบกว้างนะทุกคนนั่งแบบขาไม่ติดนะ ดูเหลือๆเลย ดูดิ เนี่ย ดีไซน์ดีนั่งสบาย ถ้าตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้ว เป็นตัว Mid นะ แต่ถ้าเทียบสเปคกับโฉมก่อนก็คือจะเป็นตัว G เลย ตัวแบบตัวเกือบท็อปเลยอะไฟท้ายเป็น LED มีถาดพลาสติกรองกันเลอะมาให้เรียบร้อยเลยนะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับสำหรับตัวรถที่ออกกับเราไป หายห่วงได้ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย มีกล้องไม่พอยังมีเซ็นเซอร์ให้อีก ตัวนี้ ให้ดูกล้อง มีกล้องมาให้เรียบร้อยเลย ดีไซน์สวยๆเลย มาพร้อมกับดิสเบรกตัวนี้เนี่ยได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะหน้าหลัง เป็นไง ยางเป็นยางโยโกฮาม่านะ ดอกดีพร้อม ดูดอกยาง เหลือๆ พร้อมใช้กันไปเลย น้ำมันก็อย่างที่บอกไปนะนี่ ดูได้จากฝาถังเลย รองรับตั้งแต่ E85 เป็นต้นไป 9195 E20 สบายๆ เหลือๆ มีกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะ เจ้าของเดิมแต่งกันสาดมาให้เรียบร้อยเลย จอดตากแดดสามารถลดกระจกลงนิดนึงได้ไม่ต้องกลัว ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเนี่ยกระจกมองข้างก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้านะทุกคน รายละเอียดดีพร้อมเลย ภาษีใช้ยาวๆกันไปถึงนู่น กลางปีหน้ารถเพิ่งเข้าใหม่สภาพดีเลย ประหยัดมาก ป้ายแดงเนี่ยเปิดตัวอยู่ที่ 699,000 บาทนะสำหรับเจ้าตัว Vios 1.5 มิตรตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วเลิกผลิต แต่เป็นรถที่ใช้ดีมาก ประหยัดตัวนี้ได้เครื่อง Duo VVTi เครื่องใหม่ ดีไซน์สวยดูไฟหน้าแบบโดดเด่นนะใสๆสวยๆเลย ใครที่สนใจนะ ราคาเนี่ยแพรเปิดขายอยู่เพียง 359,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะ ทักหาแพรได้เลย 081-939-1844 มาก่อนมีสิทธิ์เลือกรถก่อนนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ